แดนเซอร์หน้าเวทีนั่งจักหน่อยเด้อ ทีมงานหนองแล้งเฮา บ่แจ้งห้ามเมือลาวว่า โอ้ย จะแม่นได้ใจหมอลำเด้บัดนี้ แต่หัวค่ำอะเพิ่นเบิ่งข่อยเด้ แต่ว่าดึกๆ มา <laughs> ข่อยสิเบิ่งเพิ่นเนาะ โอ้ โอ้ย ละเพิ่นว่า ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องเสียว สาวนางนอนคนเดียว สนองเกี่ยวแต่ผ้าห่ม ห้อยหัวหน้าข่อยเด้ คือไต่ตาต่ำแท้เนาะ หมอลำอยู่เทิงฮ้าน แต่ว่าเพิ่นแนมลงลุ่มเด้บัดนี้ หยอกหัวหน้าเด้บาด ละพี่เอ้ยพี่ ละยามหนาวลม หนอพัดตอง ใจนางน้อง ห่วงแต่แฟน โอ้ย ใจนางน้อง ห่วงแต่แฟน แสนลำพัน โอ้ยน้อง โอ้ยนาง โอ้ยละนาง อันนี้ละพ่อเอ้ย ละไขบทก่อนเอาเสียงตาน อาจารย์นางพวมเตรียมการ บ่มีย่านความลำไหล แล้วจากที่มายุคใหม่ เพชรโชคไชพวมแอนลิว วิวนำคืน ว่าไลแสง กะลำมาสมคาแบง หมอลำหนุ่มงามสดใส ตาเว็นใสบ่เคยเศร้า เอาชื่อเสียงดอกมาตอน แล้วทางเมืองโขงเมืองแสนพุ้น เมืองใดได้เตยจนมุนละแม่ ห่วย อ้ายใหญ่ข่อยก็มาຕົວນີ້ ຂອບໃຈເດີ້ ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍຄືເກົ່າ. ລະທາງເມືອງຫຼວງນັບບໍ່ໄດ້ ແຕ່ທ່ຽວເຂົ້າກວ່າສະແດງ ຈົນນັບເປັນອັນໜຶ່ງ ບໍ່ແມ່ນແກ້ງມາໂອ້ອວດໂອ້ອັນ ສຽງວິຈານແຟນຊົມ ຍັງອຸ່ນໃຈບໍ່ມີແລ້ວ ແລ້ວຍັງເປັນແນວບໍ່ຫຼົງສົນ ເອົາຜົນງານຄົນລຸ້ນໃໝ່ ລະບໍ່ແມ່ນສາດເວົ້າໃສ່ ແລ້ວບໍ່ແມ່ນໄຟສຸມປ່າອ້ອຍ ແຕ່ນາງເວົ້າວ່າເລື່ອງຈິງ ປີນີ້ບໍ່ນໍຢູ່ນິ່ງ ວິ່ງເຂົ້າສູ່ຄວາມເລັວສູງ ແລ່ນປັບປຸງລວມທີມໃຫຍ່ກວ່າເດີມມາເສີມຕັ້ງ ແລະຝາກຄວາມຫວັງມາຄືເກົ່າ ເອົາພວກແຟນເປັນທາງຍ່າງແມ່ເອີຍ ລະໃຫ້ອຸ່ນໃຈຄືຄາວຫຼັງ ເປັນແຮງໃຈໄຕ່ເຕົ້າ ວອນມາບອກແມ່ນຢ່າລືມ ສາວອີນາງນັບວ່າແສນປາບປື້ມ ຄັນເປັນດັ່ງນໍຄືຫຼັງ ແລ້ວມີທີມງານເຂົ້າມານຳ ທາງເຄື່ອງສຽງນັ້ນຕຽມພ້ອມ ແລະປຽບດັ່ງຄືຖາວັນແກ້ວ ບໍ່ວາງລົງຍັງດາວຈອງ ລະທ່ານດັອກເຕີອາມອນໄຊ ຍັງໝາຍປອງສົ່ງຢູ່ມາສູ່ຂຶ້ນ ຢູ່ບໍ່ເຊົາ ໂອ້ຍ ບັກລືຕົວນີ້ ບັກໄກ່ <laughs> ໃຫຍ່ກວ່າເດີມ ເຕີມແຮງສຽງ ໂອ້ ໂອ້ຍໜູ ໂອ້ຍນາ ໂອ້ ໂອ້ຍລະນາ. ສະບາຍດີແມ່ປ້າ ສົມມະນາມໃນເລື່ອງ ບໍ່ເຄືອງໃຈແມ້ແຕ່ນ້ອຍ. ໂອ້ຍ ສະມາລືມຊື່ເຈົ້າຂອງບາດນີ້ ແຕ່ລະຊື່ລະຊື່ແຕ່ເກົ່າໆ ບອກແດ່ເດີຜູ້ທາງຫຼັງນະ.
จักแต่ว่าเป็นลูกสาวกก บ่จื่อกะอย่ามัน สิให้อีพ่อบอกทีหลัง
สาวดวงมาลา
ฮะ
สาวดวงมาลา
ดวงมาลา โอ้ย กว่าสิจื่อชื่อ อันนี้มันเป็นชื่อใหม่ซะดอก ชื่อเข้าโฮงเฮียนก็เลยบ่จื่อ ดวงมาลานี่เป็นลูกสาวกกของพ่อกับแม่ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้อง เป็นคนมันแน่จักหน่อยก็เลยบ่เฮ็ด ให้ตั้งแต่น้องสาวแววตาเป็นคนเฮ็ด บ่ว่าอีสังเมื่อยแน่ก็บอกพ่อ อีแม่นี่บ่ได้ดอก มีแต่ว่าไปเฮ็ดซอยน้องแน่ เรื่องอีหยังดวงมาลาสิเฮ็ด เอาล่ะมื้อนี้ไปเข้าโฮงเฮียน แต่ก็ได้หมู่ฮักหมู่แพงพี่น้อง เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเสี่ยวเป็นเสี่ยวตาย คนผู้นี้ชื่อว่ารูซี่ คนผู้จบผู้งามเด้ผู้นี้ อีหยังกะอย่าเป็นฮักเป็นแพงกันแล้ว สิชวนเอาลูซี่นี่ไปหาอีพ่อกับอีแม่เบิ่งก่อนนะมื้อนี้ ลูซี่เอ้ย อยู่ไสละหมู่ ขึ้นมาหาเฮาแหน่ สิชวนไปเวียกจักหน่อย
อดใจถ่าเด้อโบเด้อ เฮายังดินไพ่อยู่โบ
โอ้ย อย่าว่าจักซั่น มาก่อน มาก่อน
อีห่ามึงเอ้ย ก็ยังว่าหามื้อแล้วก็บ่ได้นอน พากูดีตายแต่ไพ่
เจแม่นมันเว้าดังก็ยังว่า เข้าโฮงเฮียนผู้ใดให้ดินไพ่ อุ้ย
ว่าจังได๋โบย ใส่มึง
อู้ กว่าสิเสด็จได้ นี่บ่สุด
ฮะ
ฮะ แต่ว่าก็งามอยู่ แต่ว่าทางนี่มันไปทางใดนี่
ฮะ
มันไปไสเบิด
เงินกูซื้อเงินกูบ่พอกันยังว่า
ฮะ บ่แม่นมึงแจ๋เพชรมึงนี่ไปขายไปเล่นไพ่ซะละบ่
เบา
ปีดบ่มื้อนี้หรือว่าจังใด หน้าอยู่บ่
มื้อนี้ก็ปีดคือเก่ายังว่า กูอยากได้กินต้มหมี่อยู่มื้อนี้
เอาจังซี่
กันยังว่า
โอ้ย
แม่เอ้ย ดินน้ำหมี่ก็เสีย วักเล่งก็เสีย เสียเบิด
มันเป็นจังซั่นน่ะคนขี้ตั๋ว เอาจังซี่ บ่เป็นหยังดอกมัว ถ้าเฮาขอเงินนำพ่อเฮาได้ เฮาก็สิแบ่งโตใช้คือเก่านั่นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ตะเว็นสวยแล้ว ขึ้นไปหาอีพ่อขอเงินไปโฮงเฮียนซะก่อน อุ้ย มื้อนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ แต่ว่าไปเฮียนพิเศษตั๋วเรา เอาเงินไปเล่น
เอาเงินไปเล่นไพ่ มื้อนี้มีอยู่ เขานัดอยู่ห้องเบอร์ 4 มื้อนี้
โอ้ย ไปซะบ่มื้อนี้
ไปแล้วเนาะ
เอาไปก็ไปเขา
ไปต่อทุน
ไปแบบม่วนๆ เอาฮักผัวเขาโลด บ่อยู่ในโปรแกรมเลยเพลงนี่ ไปใหม่เลย อาเจใหญ่เฮาน้องแหลงอยู่ไสน้อบัดนี้น้อ จนบ่เห็นน้องแล้วจังมา โอ้ย ไต่ตาต่ำมาว่าซั่น วันไหนที่ว่างๆ แวะมาบ้าง หน่อยเป็นไร ให้
อภิเษกแน่เจใหญ่น้องแดงเด้อ
เห็นใจคนคอ ย ผู้ห่วง น้ำอาย ลาบ่อลายเดือนหนึ่งมาเพียง10 ครั้ง พอมีหวังได้เหลือไป ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ ฉันมีตำแหน่งหน่อยกะมีอาย เหมือนกันกันเด้น้อง เด้ใส นั่นเด้โอ้ยเอื้อยใหญ่ข่อย เจใหญ่น้องแหลกบ่แม่นใหญ่จะซื้อใหญ่ไปเบิดสมองสมองนะเจเนาะ ว่างไหมสักวันขอเวลาให้ฉัน ให้ฉันบ้างได้ไหม แวะมาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ จะตัดเยื่อใยไปรับแนวใหม่กลับมา หลบหน้าตาหรือภรรยากักตัว พอทูลหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลา1 เดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยังดี โอ้ยไอ้พัน เป็นมาปะมาปล่อยเป็นอย่างพี่มาปะมาปล่อยให้น้องก้อยแต่ว่าได้สิว่าตั้งไงแว่มาอยากพ่อหนาบอกมันจะบุกเลยกับมาจะถูกกูเรียกแทงเศร้า รักพวกเขาสุดเศร้าดวงใจ จะทำอย่างไรเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยเขากินเหมือนแมว สิ้นวี่แววปลายาตื่นมาค้างคืน ดึกเดือนสั่นนวลโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั่นมันยังฝังใจ มาพ่อให้ดีใจน้ำแน่มาพ่อให้ดีใจน้ำแน่ไอ้มาแวะก็เลยตั้งแต่เอิดเมื่อหน้าในนี้น้องผู้นี้ก็ยังอยู่บ่ทันตายถึงบ่มีสิหลายไอ้หลังมองสังบา วันว่างนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหมรักแบบพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ละฉันยอมลงตัว ใครว่าสัวรักพวกสาวบ้าน ทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานรักถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอยคู่ หัวใจวุ่นยามนอนว่าเวหัวใจวุ่นละยามนอนว่าเวอุกเกเดกะเวกะบังวันบังบ่น้องได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอ